เดินหน้าลำปางสุขทุกด้านสุขด้านปศุสัตว์
เราได้ดำเนินกิจกรรมกันมานะครับแล้วก็ จะได้สรุปผลแล้วก็จะได้
ติดตามตรวจเยี่ยมกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่อำเภอเกาะคา
นะครับวันนี้ ทีมงานหลายอย่างเนาะ
อำเภอแม่ทะ
ประจำ
และแจ้งแผนงานกิจกรรมประจำปีงบประมาณ 2564
กิจกรรมที่มาวันนี้ก็คือ กิจกรรม
วันที่ 25 มกราคม 2564 เวลา 8.30 น.
สองอย่างแล้วก็ ติดตามโครงการ ที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการพัฒนาจังหวัดนะครับ
นายสัตวแพทย์ศร ธีปฏิมากร ปศุสัตว์จังหวัดลำปาง
ไอ้ท็อปเลย
มอบหมายให้นายวิรัตน์ รัตน์สุภาพงศ์ หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศการปศุสัตว์ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศการปศุสัตว์ ร่วมกับนายวิจิตร สมฤทธิ์ ปศุสัตว์อำเภอเกาะคา และนายสุรัตน์ เอื้ออารี สัตวแพทย์ชำนาญงาน อำเภอแม่ทะ ลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมโครงการตามแผนงานกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่อำเภอเกาะคา อำเภอแม่ทะ พร้อมทั้งพบปะผู้นำเกษตรกร สมาชิกของกลุ่มเลี้ยงโคแม่ฮวกไหล่หิน อำเภอเกาะคา และกลุ่มผู้เลี้ยงโคบ้านอ้อ กลุ่มผู้เลี้ยงโคบ้านกิ่ว กลุ่มผู้เลี้ยงโคบ้านอ้วน กลุ่มผู้เลี้ยงโคบ้านนาบง อำเภอแม่ทะ พร้อมทั้งแจ้งแผนงานการดำเนินงานโครงการงบพัฒนาจังหวัด 2564 สอบถามปัญหาอุปสรรค ความต้องการ และข้อเสนอแนะของกลุ่มต่างๆ เพื่อนำข้อมูลที่ได้จัดทำแผนงานกิจกรรมส่งเสริมปศุสัตว์งบประมาณในปีงบประมาณถัดไป